นะครับผมเดี๋ยวจะพาทดสอบความจัดจ้านของรถคันนี้นะฮะ ว่ามันจะมีความพลิ้วไหวแค่ไหนในโค้งภูพาน ไปกันเลยดีกว่านะครับ มุ่งหน้าเข้าสู่เทือกเขาและเดาๆไปตามหมู่ไม้ตาม SoL Rider นะฮะ มันมากครับผม เปิดออกเปิดออกนะครับตามสไตล์สามสูบ คันเร่งตอบสนองได้ดังใจ เบรกเยี่ยมยอดนะครับตามสไตล์เบมโบ สุดยอดครับผม นี่แหละแบบฉบับของสามสูบตัวจริงมันต้องเป็นแบบนี้ เบรกดีนะครับผมมั่นใจ ไปกันเลยดีกว่านะครับผม ต้องปรับตัวนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นสไตล์ naked นะครับผม เข้าโค้งดังใจ พลิ้วไหวดังสายน้ำก็ต้อง Street Triple RS 765 คันนี้ แน่นอน ช่วงล่างโคตรดีนะครับนึบด้วย Öhlins ที่มีมาให้ แล้วก็ โอ้โหอยู่นะครับผม เยี่ยมยอดนะฮะเป็นโค้งที่ อยู่ๆก็เห็นโค้งนี่เราสามารถเบรกได้ทันทีทันใดนะครับผม ขอบคุณโช้ค <laughs> Öhlins ที่ให้มานะครับ สุดยอดนะ เยี่ยมโอ้ย smooth เหลือเกินนะครับไม่ว่าเราจะเป็นการ change เกียร์ถึงแม้ว่าจะเป็นรถที่มี slipper clutch นะครับเป็นการ change เกียร์แบบทันทีทันใดก็ไม่มีการกระชากเท่าไหร่แต่ผมก็ติดการใช้ rev matching แล้วนะฮะ ก็จะช่วยได้อีกตัวหนึ่ง โอ้โห ให้ความรู้สึกที่สุดยอดนะครับผม ก็ติดที่ใหญ่ก็ต้องใจเย็นๆนิดหนึ่งนะฮะ ไปต่อครับผมเส้นทางอีกยาวไกลสำหรับ โค้งภูพานแห่งนี้ ก็ ไม่ว่าจะเป็นเบรกช่วงล่างอะไรเอาอยู่หมดนะครับสิ่งที่ให้มา ครบเหลือเกินนะครับผมครบมากๆทั้งแรงในการออกโค้งเปิดโค้งนี่ ไม่ต้องสงสัยไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมคนถึง ชอบรถรุ่นนี้และยกให้มันเป็น King of Naked Bike นะครับผม ดูเอาดูเอา มันจริงๆนะครับอุ้ยเบรกเอาอยู่จริงๆนะฮะ โอ้ แล้วก็แรงในการเปิดตัวออกโค้งเนี่ยมันเหลือๆนะฮะ ถ้าใครเปิดแรงบ้างก็อาจจะมี อาการแบบ เวอร์ๆนิดหน่อยนะครับตามสไตล์3สูบนะเพราะว่ามันเป็นเครื่องที่แรงนะฮะ โอ้ โอ้มีลิงนะครับผมเจ้าถิ่นครับ เขาห้ามโอ้ยหวัดดีหวัดดีนะหนูหวัดดีนะหนู เยอะเลยนะครับผมหวัดดี ไปกินสเต็กด้วยกันไหม หาเห็ดได้ สุดยอดนะครับ เป็นโซนที่มีสัตว์ป่านะครับเราก็ต้องขับช้าๆนิดหนึ่ง ไปหามุมถ่ายรูปได้ดีก่อนนะฮะ ตรงนี้น่าจะได้ครับผมถ่ายให้หล่อๆเลยพวกพี่ชายเราขอดักถ่ายรูปแก๊งผู้ดีอังกฤษสักนิดหนึ่งนะครับผมขึ้นไปตรงนี้กูจะตกไหมวะ โอเค ยังไม่มากันเลยนะครับนี่คือตัวมานั่งเหงาเดาๆอยู่เพียงลำพังเพื่อประโยชน์อะไรครับผม โคตรร้อนนะ